หลายเท่าครับ
ครับ เพราะกินของแซ่บก็ใจเย็นแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ ผู้ท่าต้องใจเย็นครับ
ครับ
ไผใจร้อนนี่บ่ได้กินครับพี่น้อง ขอเชิญมาแวะชิมเบิ่งเด้อครับโรตี
ครับ
เมืองอุบลเตาถ่านสูตรโบราณหนึ่งเดียวในอุบลครับบ่แซ่บบ่เอาเงินนำครับ
พิกัดพิกัดอยู่ไสบ่ครับพิกัดนี่
พิกัดอยู่ในซอยบูรพาในห้าครับใกล้ๆนี่ครับผม ผมเขียนมาผมก็มาจอดนี่ประจำครับ
อ๋อครับ ฝากกันเด้อครับ อ๋อเบิ่งเตาก่อนเนาะ
น่ะมาแล้วเดี๋ยวจะฝาก
พี่ไทยค่ะกล้วยหอมพี่พี่ไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กล้วยหอมมีอยู่ครับ
กล้วยหอมใหญ่ใหญ่หกสิบค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมานะคะ
ครับ
เดี๋ยวค่ะ
โอ้ออเดอร์
กล้วยใหญ่
มีออเดอร์อีกแล้ว
ครับกล้วยใหญ่หนึ่งถุงครับอาจารย์
อ๋อ
แต่เป็นเล็กหน่อยเป็นไรหนูที่หัวล่ะ
ครับ อันนี้เราเบิ่งระดับเตาก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
สูตรโบราณครับ
สูตรโบราณ
หนึ่งเดียวในอุบลครับ ใจบ่มักอีหลีนี่ขายบ่ได้มันเฮ็ดยากครับผม
แม่นอีหลีครับ มันต้องมีความอดทนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมต้องอดทนอีหลีครับแซ่บนี่สุดยอดหอมแซ่บกว่าเตาแก๊สหลายเท่าครับ
ครับ ครับ เพราะกินของแซ่บก็ใจเย็นแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ ผู้ท่าต้องใจเย็นครับ
ครับ
ไผใจร้อนนี่บ่ได้กินครับพี่น้อง ขอเชิญมาแวะชิมเบิ่งเด้อครับโรตี
ครับ
เมืองอุบลเตาถ่านสูตรโบราณหนึ่งเดียวในอุบลครับบ่แซ่บบ่เอาเงินนำครับ
พิกัดพิกัดอยู่ไสบ่ครับพิกัดนี่
พิกัดอยู่ในซอยบูรพาในห้าครับใกล้ๆนี่ครับผม ผมเขียนมาผมก็มาจอดนี่ประจำครับ
อ๋อครับ ฝากกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะครับ
อ่าฮะอันนี้เฮ็ดหยังครับครับชุดใดครับนี่
อันนี้จะเป็นไข่กลางไข่ใส่ไข่กลางนะครับ ใส่ไข่ขนาดกลางครับแป้งสองก้อนครับครับ
อืม ครับขนาดกลาง
เอาบุญมันก็หนุนไม่ตกมันเป็นมันตก
อืม
เราต้องสังเกตเบิ่งผิวมันครับ เตาถ่านนี่ครับ
ครับ
คันผิวมันเหลืองนี่ก็แปลว่าสุกครับ
อืม
คันผิวอั่นบ่เหลืองบ่หยังก็บ่ทันสุกอะนะครับ สังเกตเบิ่งผิวมันครับ
ครับ เบิ่งผิว อั่น แป้งเนาะครับ
ผิวแป้งครับแม่นครับเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็จะชินเองครับ
ครับ
ขายมาตั้งปีแล้วค่ะ
ขายมาได้เกือบสามสิบปีแล้วครับ
โอ้
แต่ก่อนผมก็รอไปเรื่อยๆครับบัดนี้ลูกค้าเพิ่นบอกให้ผมจอดอยู่กับที่ผมก็มาเริ่มจอดครับ
อืม
เพิ่นก็มาเรื่อยๆนะครับเพิ่นรู้จักจุดแล้วครับ
ครับ
บ่ต้องไปรอให้มันเมื่อยครับ
แล้วหนูค่ะอยากกินยังไม่ต้องหายากเนาะ
หายากอยู่ครับ
แม่น นี่ก็เป็นเนยเนยโบราณนะบ่ครับ
ครับเนยแบบหอมครับผม
แบบหอมเนาะครับเนาะ
ครับใส่แบบแห้งครับ
อ่าของแท้
อืมครับเบิ่งเรื่อยๆถ้ามันอ่อนเราก็เอาจานออกครับ
นี่
โอ้จาน
จานครับ
อืม
จานอันใส่เฮาแล้วจานเล็กเฮาแล้วเนาะ
ครับ ครับจานสังกะสีใบละ20บาทเอามาทุบเอาครับตัวนี้ใส่กล้วยหอมทองครับ ทั้งกล้วยทั้งไข่ร่วมกันครับ
โอ้ อืม
ปิดจักทุ่มบัดทีนี้ค่ะ
ประมาณสามทุ่มครับคันมื้อไหนผมออกเร็วครับโอ้คันมื้อไหนผมออกช้านี่สามทุ่มครับมื้อไหนออกเร็วก็หาหกโมงแลงก็หมดครับ
ครับ
ครับผม
โอ้
โอ้ใส่กล้วยเซเว่นหมดเลยคักแล้วมัน
เกือบแม่นบ่ได้กินตัวนี้
กล้วยเซเว่นมันแซ่บกล้วยอัดแอร์ครับ
โอ
มันจะบ่เน่าบ่เสียไวคือกล้วยตลาดครับ
้ แม่นอยู่ครับพ่อใหญ่เนี่ยเคล็ด
ขายคุณภาพครับ
เคล็ดลับนี่ก็แบบนี้แหละครับ
ครับผม
ใส่กล้วยเซเว่นบ่เสียบ่เสียง่ายคือกล้วยบ้านเราเนาะ
ครับนั่นบ่ครับหอมครับ
ครับ
หอมหวนชวนน่ารับประทานครับ คันไผมีเวลาก็ขอเชิญมาอุดอุดหนุนได้เด้อครับ อยู่หน้าบ้านท่านสุทัศน์เงินหมื่นครับ
ครับ
เข้าไปเบิ่งได้ครับใน YouTube โรตีสวรรค์อุบลครับ
ในใน YouTube ก็มีเด้อครับพี่น้อง
ครับช่วยกดไลก์กดแชร์ให้ผมนำนะครับ
ครับ
เป็นพระคุณอย่างสูงครับ นี่ครับ เริ่มสวยแล้วครับ เริ่มงามแล้วครับ
อ
ใส่จานก็ได้เด้อืค่ะ
ม
กินเลยก็ได้
ครับได้ครับ
เหลืองงามหอมหอมเนาะ
ครับ ผมอยากให้พี่น้อง
ถ้าถ้าถ้าเป็นแก๊สนี่สิบ่มีกลิ่นเนาะครับ
บ่ครับ
ได้ยินแต่กลิ่นแก๊ส
แก๊สมันจะบ่หอมบ่แซ่บดอกบ่ค่อยมีกลิ่นหอมครับ
กลิ่น อืม
ขอเชิญพี่น้องเด้อครับผม คันมาอุบลก็มาแวะผมแหน่ครับ
ครับ
อุ๊ยมีหน่อยยังตาหัก
โอ้
ครับ
อุปกรณ์คักนะครับ
ครับนี่เป็นตัวแก้วหน้าม้าครับ
ตัวแก้วน้ำมา
สะอาดเดะเฮ็ดเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บ
อืมอ๋ออันนี้มักไว้ก่อนบ่ครับ
ครับผม
อืม โอน
มันตัดแล้ว
ตัดแล้วเนาะบัดนี้ครับ
ครับตัดครับตัดเป็นชิ้นมันจึงกินง่ายครับ
ครับ
คันผู้ใดเพิ่นบ่สั่งให้ตัดผมก็ม้วนเลยนะครับบางคนเพิ่นก็บ่มักตัดครับ
นี่เฮาตัดเฮาสิกินเลย
ครับ
มีหม้องนั่งท่าเด้มีเก้าอี้จักโต๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอี้แปดโต๊ะกับเตียงน้อยอันหนึ่งเตียงน้อยของเจ้าของเองบ่คะ
ครับ ครับของผมครับ
อ๋อยามยามยามกลับก็เอากลับนำบ่คะ
เอาเอาไว้ใต้ต้นลำไยน่ะครับ เอาโซ่ เอาโซ่คล้องไว้ครับ
โอ้เพิ่นให้เอาของไปไว้ได้บ่
บ่เขาบ่ให้เอาเข้าเดะครับเพิ่นเอาไว้ใต้หม้องเสาไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
นี่พี่น้องเบิ่งเตาครับ เปิดมาสามสิบปีแล้วครับนี่
ครับผม
ตาบสองเทื่อเนาะ
ครับแม่นครับ
โอ้
ปลาสองเทื่อครับ มันกร่อนครับ ความร้อนมันมันเผาผลาญน่ะนะครับ
ครับ
มันจะค่อยกร่อนออกทีละเล็กละน้อยครับ จาก15กิโลเดี๋ยวนี้เหลือ13 กิโลแล้วครับ
ครับ
หายไป2โลแล้วครับเหล็กครับ
คันสิเปลี่ยนใหม่เนี่ยมันสิเพี้ยนได้เนาะมันสิบ่แซ่บเลยเนาะครับเนาะคันสิให้เตาใหม่
ครับ
สวัสดีลุงชัยหรือยังครับ
สวัสดีครับผม
อืม
นั่งรอ
โอ้จัดระเบียบพร้อมเนาะครับ
ครับผม
อืม
เฮ็ดเฮ็ดแบบละเอียดละออละเมียดละไมละมุนละม่อมครับ
ไฟมันอ่อนเหรอคะพี่ชัย
ไม่ครับแรงอยู่ครับ
โอ้
ใส่หลายๆมันจึงแซ่บครับ ผมบ่แพงเครื่องบ่ขี้เหนียวเครื่องครับ
ครับ
ใส่น้อยมันบ่แซ่บครับ นอกจากผู้ใดจะบ่มักหวานก็จั่งบอกผมครับ
อร่อยถูกใจ
เพิ่นมาถ่ายลงสารคดีนะถ่ายทำสารคดีให้ครับ
อืม เรียบร้อย
ครับครับลงหนึ่งครับ
ครับ อ่า โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ